เอ้ยเป็นแต่แซ่บแฮงเด้อพี่น้องเอ้ย พริกนี่ก็เผ็ดเผ็ดผมซิมคำเดียวนี่หูเรื่องเลยเลยพี่น้อง ครับสวัสดีครับผมกะยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ YouTube ช่องครัวบ้านผมเลยครับมื้อนี้ก็สิ นำเสนอเลยครับเป็นเมนูลาบเป็ดได้อพี่น้อง เป็ดนี่ก็เป็ดเจ้าของเลยเนาะ <laughs> เป็ดของน้องสาวได้อพี่น้องพอดีเลี้ยงไว้เลยครับเพราะว่าตัวผู้มันหลายครับก็ต้องเอามาเฮ็ดกินเลยครับ ครับนี่เลยครับตัวนี้ โอเป็นก็อันนี้ได้อพี่น้องคือ ลวกเนื้อไหมเนาะไหมหรือว่าล้วนเลยครับเนี่ย เพื่อที่สิเฮ็ดเมนูลาบนี่เลยครับ ส่วนตัวนี้ก็ต้มเลยครับนี่ครับ
ต้มกระดูก
นี่เป็ดมันๆเลยเด้อพี่น้องอ่ะ เดี๋ยววันนี้ผมสิปรุงลาบเลยครับ ส่วนตัวนี้นี่ก็เป็นใน เครื่องเทศเลยเด้อพี่น้องหรือว่าเครื่องที่ตำที่ใส่ลาบนี่เลยครับใส่ลงไปเลย หอมคักเด้อพี่น้องเห็นเนาะ คั่วคั่วแล้วที่นี่ก็เอามาตำเลยครับมีข่า ตะไคร้แล้วก็ ใบบักกูดแล้วก็กระเทียม นี่เลยครับใส่ลงไปเลย เออ เดี๋ยวผมไปคลุกเครื่องให้มันเข้ากัน นี่เลยได้พี่น้องหอมแล้ว นี่ได้พี่น้อง เป็นตะนัวครับ เดี๋ยวเฮ็ดเร็วก็เสียวเลือดเลยครับใส่จังน้อยๆเพราะว่าผมมักแบบน้ำตกเด้อ แต่ว่าอำเป็ดเลยครับ มีชูรสด้วยพี่น้อง
โอ้ใส่หลายเกิน
บ่ได้แล้วก็ใส่หลายแซ่บหลายเขาอ่ะ ตัวนี้น้ำปลาครับ โอ้ลืมข้าวคั่ว คั่วแม่ก็ใส่ต้นใหญ่โพดแม่มึง เลยพี่น้องข้าวคั่วเนี่ย ข้าวคั่วนี่คั่วเองเขาว่ามันสิหอมแม่นบ่แม่ แต่ว่ามันใหญ่โพดแม่เอ้ย <laughs> หืม อ่ะใส่ส้ม บักนาวนี่แกของเจ้าของเลยเด้อพี่น้อง
มันตาลาบ่ได้
พอเขาใส่หอมหลังแม่นเนาะพ่อ ข้าวคั่วก็ใส่พร้อมตัวนี้เลยแม่นเนาะ ข้าวคั่วนี่ขาดบ่ได้เลยเด้อพี่น้องลาบก้อยนี่ ของแซ่บครับ โอ้ย
ตัวนี้ใส่
ใส่หลังไม่ใส่ไปเลย
ยัง
ใส่พร้อมเลยก็ได้
เอาพอ เดี๋ยวผมซิมก่อนได้พี่น้อง โอ้ ข้าวคั่วใส่อีกบ่พอ
นี่ต้มเลยเปิดไฟแก๊สก็ได้ครับ
บ่เข้มเลยวะพอ
ฮะ
บ่เข้มเลย
อย่าเข้มเลย
เป็นหยัง
พอดีพอดี กินมาได้กินเลย
ขาดชูรสจักน้อยเลยพี่น้อง
อีกกี่นาที
มันจืดๆไปได้ลุง อ่ะ กลับมาที่นี่ก็ผมสิใส่ต้นหอมแล้วก็ผักชีเลยครับ ตัวนี้ไว้ใส่ต้มเนาะพ่อตัวนี้ใส่พร้อมเลยเนาะหรือใส่หลัง
ไหน ใส่พร้อม
นี่ครับพอเป็นว่าใส่พร้อมเลยพี่น้อง เอ้ย ของแซ่บของแซ่บ
ใส่หมดเลยเครื่อง ใส่หมดเลย
ต้มพอดิ
ต้มปีเตรียม
บ่ โอ้ลืมพริกผงว่ะ คนอย่างนี้ด้วยพี่น้องเพราะว่ามันหลายครับ เฮ้ย เป็นจะเสพครับ โอ้พ่อ มาซิมเบิ้งเนี่ย เลือดอยู่ใสพอ
ก็ใส่ตุ่มแม่นบ่มันก็ใส่ตุ่ม
ฮะ โอ้ผมมาใส่เลือดหมดเลย
แม่นบ่
อ่ะเดี๋ยวซิมได้พี่น้องวันนี้ จะมันสิขาดยังดอก ซิมได้พี่น้อง อืม
ปรุงต้มวะใส่ต้นหอม
คือ
พอจะพูดตรงก็
ครับคือเลยได้พี่น้องอ่ะเดี๋ยวไปหน้าบ้านครับรสชาตินี่ใส่ได้เลยครับ สำหรับเมนูลาบเป็ดเล้งนี่ครับไปเดี๋ยวไปหน้าบ้านครับ เอ้ยเป็นแต่แซ่บให้เลยพี่น้องเลย พริกนี่ก็เผ็ดเผ็ดผมซิมคำเดียวนี่หูเรื่องเลยเลยพี่น้อง ครับเอาน้ำไป น้ำข้างล่างนี่เข้มข้นด้วยพี่น้อง
เดี๋ยวหนึ่ง
นี่เลยครับ เออ อันนี้ลาบสูตรพอด้วยครับ <laughs> สูตรผมนี่สิต่างนี่ครับ ไปเดี๋ยวไปหน้าบ้านมาที่นี่ เอาต้มก็เนาะอ้วน
ตักต้มมันถึงตัวเอง
อ่ะวันนี้ตักต้มเลยพี่น้อง ตัวนี้น้ำซุปเลยครับต้มกระดูกเป็ด ต้มเปื่อยๆเลยมันโมเมนี่
อืมต้มไว้จะเว้น
นี่เลยครับหอมกลุ่มได้พี่น้อง
วางลงข้างใต้ยัง
บ่ว่าแล้วพอ มันบ่ทันใจได้พี่น้อง
แล้วก็เหี่ย เออกินหมดเลย ต้องเอาตน
โอ้เฮียเลยแม่
เออตัว
กลับมาได้พี่น้องนี่เลยครับมีแต่คนดังๆนี่เลยครับ
คนดัง
ครับเชิญแซ่บครับไอเมนูไอ้ลาบเป็ดเยอะ
เออตุ้มกินลาบเป็ด
นี่เลยครับเป็นไปได้ปิ้งหัวเป็ด
หัวเป็ด
พอได้ท่าบี้บน
ค่ะ
อันนี้ก็ ตีนเป็ดเด้อเนี่ยครับ
เขาเอื้นขาปิด
ดู
ตีนเป็ดขาเป็ด
ดูมี
ลาวก็เอิ้นตีนเป็ดอะเนาะ นี่
อืม
โอ้ยย่างอะแดงเจียงครึ่งเลยหอมหุยๆแซ่บอีหลีแล้วนี่
แซ่บบุ้งแก
เหลืองเลย
มันเลย
นั่น
ลาบ
มาเลย
เป็ดมาจิม
เป็นได อืม
มาเร็ว กินลาบเป็ด
อันนี้ก็แซ่บ มื้อนี้พลทหารเขาเอิ้นมากินน้ำนี่ ก็เลยมากินลาบเป็ดเป็น
เก็บแล้วจะย่อโป่งเลยแบบน้ำสระเนี่ย
เป็ดที่คลองบ่
เป็นเจ้าของ
อืม
โอ้ยยุง
โอ้
ผมจะลองกินดูหัวเป็ด
อืม
อืม
พาดีอย่างเดียว
โอ้
รู้เลย
ทาดีอย่างเดียวให้มันกลมอ่ะ
นี่
ครับมันจะขมอำลำนะพี่ไม่ใช่ขมเหมือน
ข้าวเป็ด แซ่บกว่าเนื้อนั่น มันหอม กรอบ
พี่นาวว่าสิใส่ข้าวเหนียวแกะหน้าล้างบ้าน
เรียก เรียก เอฟ ซีกินหน่อย
แน่นอน
เรียก เอฟ ซี ก็หน่อยสิ
เด้อครับ เอฟ ซี สุภูสุคนครับนี่
เออ
กินลาบเป็ดครับนี่
ลืมเอิญเดินหน่อยพอ
เป็นไงบ้านโน่นเพิ่นอยู่บ่ได้แล้วครับลำเลยครับเพิ่น
เอาแบบแซ่บๆนี่เลยครับ
ล่ำแล้ว
อืม
เปิดด้วยมือ
อยู่ยังไงได้นอนหอมมันแซ่บ
เออ
อืม
ม่วนพักคำนี้เลยพี่น้อง
โอ้แข็ง
ฝีมือบ่าวเป๋ว
ฝีมือพ่อ
เอาแล้ว
ครับ
โอลาบสารคามนี่ล่ะแบบนั้นสมัยก่อน
อืม
ไม่กลัวพี่หมอแกไม่กล้าทาน
ทำไม
ผมจะรวนเลือดก่อนนะลวกให้มันสุกก่อนนะแต่มันมันจะออกแดงๆนะพี่
โอ้ยกินได้หมดแม่
เดี๋ยวใส่คนแล้วเดี๋ยวอะไรกินเลยนี่เลย
เอาเลย
แค่นี้แหละวันนี้ อืมแค่อุ่นแค่นี้สิ
หวนใหญ่ๆเลยพี่น้องพักนี้พอดีเลยพ่อผม
พ่อใหญ่บ้านโน่นยังว่าท่านได้กินปานใดเลยนี่ กำลังกินอหย่างเท้าเปียดอยู่
พักจะคงกับขายหมดว่าโอ้มื้อเช้านี่ลงไปกับตามใหญ่เลย
เหรอ
ครับ
ผู้ใดโชว์ฝีมือนี่เปรี้ยวบ่
โอ้
เออชุดนี้ใครแน่อยู่
เอ้ยชอบเลยชอบ อุ้ยของเขาอร่อยตลอดครับ กินทีไรอร่อยทุกครั้ง
อย่างพี่หมอเรากินบ่ได้เนี่ยบ่ให้เขาใส่พริก
โอ้ยกินได้ได้ได้หมดเลย
แต่อย่าแต่ไปขบตะกะแตนคั่วเด้อเผ็ดสุดๆเลยตัวนั้นน่ะ
นะ โอ้ ตาแตกกว่า
ครับ
พี่พี่ขวบ
อืม เดี๋ยวผมก็เชื่อหรอกว่ามีตั๊กแตนอยู่ในนี้ ผมยิ่งเชื่อง่ายๆอยู่เลย
ไปใหญ่บ้านโนนนี่
เป็ดตั้งแต่ฝุ่นฝุ่นนาเป็ดที่เอามาเลี้ยงแต่ฝุ่นนะ
เออ
ปนด้วยนะพี่จิม
ขาแต่ตะผูจิมมันหลายโตโหด
นะ ออกลูกบ่
ไข่มันบ่บ่นี่ก้ามันลอยไข่ดูโหด
เอา
แก้มแก้ม
กาเยอะ
เดี๋ยวผมกินทีเดียว
ขนาดไม่ต้องผูมันคือบ่บ
กินทีเดียว
กามันลงไปเรียนไข่มันมัน
ฮะ ไม่กินบ่ ไม่กินเป็ดบ่
มันบ่อยากหมอบเลยเด้อ
กิน เดี๋ยวกินทีเดียวแล้วกินข้าวแล้วกลับบ้าน
อืม ไม่กิน อ่า อะไร
กินไอ
เขาเรียกอะไรนะน้ำ
้
น้ำองุ่นบ่
น้ำมาคนละใหม่คนว่า
เออน้ำมักผลไม้
อาจำไปใส่
โอ้
เขาท้าเลยพูดแม่มันกินน้ำกินยาน้ำ
ฮะ โอ้
พยานเพชรบูรณ์
อืม
โอ้
กินละเป็ดละกินให้ไปสมบูรณ์พร้อม
มา
อืม
อืม
โอ้แซ่บ
กินหลับเป็นพิษบูรณ์นะหมอ
พยาน
อยากก็ก็จะอยู่กินนี่เนาะ
บางคน
โอ้เขาทาได้พี่น้องทั้งเผ็ดทั้งแซ่บครับต้มนี่ก็ฮ้อนด้นหมดโหโอ้
แพ้นะพี่ กินอีหลีเลย
ว่าจะกินเย็นๆ
ครับจังได้ก็
บางคน
ว่าจะกินร้อนๆเย็นว่ะ
ฝากพี่น้องเลยครับกดติดตามได้พี่น้องเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับสำหรับเมนูวันนี้ของครัวบ้านผมก็ ลาบเป็ดเลยครับกับ ต้มเป็ดแล้วก็ไอ้ ปิ้งหัวเป็ดนี่เลยครับ
แซ่บแซ่บ
ครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆกินแบบแซ่บๆครับ <laughs> ครับว่าสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วครับ
โอ้ว่าจะสด ว่าจะสดร้อนๆเย็นไว้เถอะว่ะ
ครับสวัสดีครับ อืม
เอออย่าไปลอยสวนเลยเด้อผู้สาวตุ่ม
ลวกปากเลยว่ะ
คำใหญ่ๆนะลุงเกะจะบู
มันเป็ด มันแม่นอันนี้นะ
ต้องกินกับข้าวเหนียวเนาะ